อ่ะตอนนี้นักแสดงของเราก็พร้อมแล้วบนเวทีที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็ต้องขอเรียนเชิญค่ะ คุณโออัครพลอัครเสรณีค่ะ
ครับ
ผู้กำกับของเรานะคะ อยู่ด้านไหนมานู่นแล
และอีกท่านหนึ่งนะครั้บคุณโน้ตปิยพงศ์ครับ
ว เย้ มาแล้วนะคะ
จะบอกว่าละครเรื่องนี้นะฮะมีผู้กำกับที่กำกับร่วมกันถึงสองท่านนะฮะท่านแรกก็คือคุณโออัครพลอีกท่านหนึ่งก็คือพ่อเปียกพิสารของเรา
ค่ะ ทำไมเสียงดูเรียบร้อยขึ้นมาทันทีคะ
เธอเธอจะใช้พูดฉันพูดดีฉันก็แค่พูดชื่อเธอกลัวเรา
ด้วยความรักและเคารพถูกไหม่นะคะ
ใช นะครับ
แน่นอนว่าอาเปียกเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องของการแบบตบจูบตบจูบตบจูบตลอดเวลา
เออ แล้วกำกับร่วมกันแบบนี้เนี่ยมีทิศทางเหมือนกันแตกต่างกันอย่างไรครับพี่โอ
อืม
ก็ก็เรื่องนี้เราก็ ทำการขัดขาเขาโดยให้เขาไปเล่นเป็นตัวละครตัวหนึ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ทอนอำนาจเขาลงไปเยอะ
อ๋อ
ทอนอำนาจ เรียกว่าทอนอำนาจนะจ๊ะ
ก็เป็นอย่างนี้
ครับเราก็
คือเวลาที่
เออ
คุมอำนาจเรามาอยู่ในมือซะ
เวลาที่อาเปียกท่องบทหรือว่าแบบว่า
อ่า
เมาเมาเมา
เมา
ใช่แต่ง
เมาพี่
มอยหน่อย
หน้าอะไรเงี้ยพี่โอก็จัดการกุมอำนาจหมดเลยยึดทุกอย่าง
โบเมา
อาเปียกแต่งหน้าด้วยเหรอครับ
แต่งหน้าอาเปียกแต่งหน้าทำผมแล้วอาเปียกจะถ้าวันไหน
อาเปียกอาเปียกลองลงรองพื้นหรือทูเวฮะ
จริงๆพี่เอกอาเปียกแต่ง
เสียงดูเซอร์ไพรส์มาก
วันนี้โชคดีวันนี้ไม่มาแล้วเนี่ย
ถ้าวันไหนมี โดนแน่
เมาเมาเปียกนิดนึงเออนะ
เออแล้วต้องบอกว่าคือเวลาเล่นกับอาเปียกเนี่ยถ้าเกิดแบบมีฉากร้องไห้หรือดราม่า ถ้าเป็นอาเปียกปุ๊บอาเปียกแบบตบตบตบเลยอย่างเงี้ยจริงปะคะ
ส่วนใหญ่แล้วแค่เดินมาก็ร้องกันแล้วครับยังไม่ต้องมาถึงตัว
โอ้ ไม่ต้องถึงกับลงไม้ลงมือ
เดินมาดำเมี่ยมนี่ร้องกันแบบโอ้โห
โอ้โห โอ้
มืดมาเลย
เออเหรอฮะ
ครับ
เออ
แล้วแล้วในที่นี้มีใครที่แบบว่าโดนไหมแบบเล่นแล้วร้องไห้ไม่ได้แล้วโดนอาเปียกดุแล้วแบบโอ้จะร้องไห้
เคยมีเหตุการณ์ร้องไห้ไม่ได้ อืมอืมมีใครมีใคร
มีใครโดนบ้างมีใครโดน
เท่าที่ดูนี่
พายพาย
บ้าง
ก็
พายใช่ไหมพายหรือนิ
โดนกันหมดนะครับจริงๆแล้วเนี่ย
โดน พายใช่ไหม
อ๋อ
ค่ะพาย
เล่า
ใช่ใช่ใช่
มี
เล่า
ใช่ใช่น้อง
เล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังนิดนึงค่ะ
ไม่ของพายจะโดนกดดันมาตั้งแต่ตอนแรก ๆ แล้ว ตั้งแต่ตั้งแต่ต้องคือจะมีฉากหนึ่งที่จะต้อง เออไปเรียนมโนราแล้วก็รำไปร้องไห้ไปซึ่งเป็นคนไม่เคยรำมาก่อนเลยอะค่ะ
ครับ
พอ รำไปนั่นแหละ แล้วก็มีเออเป็น
อืม
acting coach มาบิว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 เสร็จปุ๊บ เห็นอาเปียกเดินมาปุ๊บเห็นหน้าปุ๊บ
อุ้ย
มาแล้วค่ะ น้ำตามา
โอ้ย
ตอนนั้นคือ
ยังไม่ต้องพูดยังไม่ต้องอ้าปากยังไม่ต้องอะไรเลยน้ำตามาแล้ว
มาแล้วอ่ะ
รู้สึกยังไงเรารู้สึกยังไงบ้างอะถึงน้ำตาไหล
รู้สึกแบบ เราคือเขาให้โอกาสเราด้วยอะค่ะ แล้วคือเราไม่อยากทำให้เขาผิดหวังด้วย
อืม
แล้วก็วันนั้นคือไม่อยากทำให้ทุกคนต้องมาเสียเวลาเพราะเราคนเดียวด้วย
อืม อืม
ใช่
แล้ว
อืม
นี่ถ้าเกิดว่านี้อาเปียกเดินมาปุ๊บปุ๊บพายน้ำตาร่วงเลยนะ
แล้วเสียเวลาไหม
เออ
ร้องไห้เลยนะ
นี่แต่ว่านั้นน้องพายนี่ไม่ได้โดนลงไม้ลงมือแต่ว่าเล็กเจษฎา
อาเปียกอยู่ไหน
มี
โดนลงไม้
เห็นกับ
โดน
ลงมือเลย
ตาเลยพี่เล็กอะ
ใช่ไหม
มีมีอยู่ซีนหนึ่งครับผม
ซีนไหนเมาส์มาสิ
เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงอ่ะ
ผมว่าเป็นซีนที่แบบทุกคนแบบหลังจากที่ว่าผมถ่ายกับอุ้มเสร็จทุกอย่างแล้วเขาถ่ายกับพายก็เสร็จทุกอย่างแล้วมันเป็นซีนว่าเหมือนขึ้นขึ้นอารมณ์ตลอดอะไรเงี้ยใช่ไหมครับอะไรเงี้ย
ครับ เออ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 
แล้วแบบวันนั้นก็คุยกับพี่โอ <laughs> คือทุกคนว่าคือครั้งแรกผมร้องไม่ได้อะไรเงี้ยใช่ไหมครับผม
อืมอืมอืม
สักพักหนึ่งก็นิ่งไปสักพักหนึ่งทุกคนพร้อม แต่ผมไม่พร้อม ผมก็นั่งนั่งน้ำตาก็ไม่ออกครับ
เออ
สักพักหนึ่งอาเดินมาเลยครับ
อุ้ย
ค่อยๆเดินนะครับ
อ่ะค่อยๆเดินนะ
จ้องหน้าก่อนครับ
อืม
แล้วก็
โอ้ย ตบตรงไหนครับตบเลยครับตบเลยครับ
อะไรนะครับ
ตบเลยเหรอ
ตบตรงหน้าครับ
ร้องไหมครับ
ไม่ร้องครับ
โอ้ย
ไม่ร้องด้วย โอ้ย
<laughs> ไม่ร้อง
พี่เอกพี่เอกกี้เคลียร์นิดนึง
ไม่ร้องโดนอีกทีนึงไหมครับ
โดนครับ
เออ
แล้วก็ไม่ร้องครับ
โอ้
โอ้ย
อืม
แล้ว
สองทีก็ยังไม่ร้องเหรอคะ
ใช่ครับ
เอ่อหน้าใช้รองพื้นเบอร์อะไรคะ
ด้วยความคิด แต่กลับไปนี่โอ้โหเส้นเลือดแตกเลยนะครับ
เหรอ อ๋อ
จริงเหรอ แล้วเราผ่านฉากนั้นไปได้ยังไงอะคะ
เออใช่
อืมสุดท้ายก็ยังก็ยังได้อยู่สุดท้ายอะไรเงี้ยผมก็ได้คุยกับพี่โอม
แล้วสรุป อื
สุดท้ายก็ยัง
ม
กันอะไรเงี้ย
ไม่ผ่านฉากนั้นค่ะ
จริงๆยังไม่ได้ถ่ายเลยค่ะ
เดี๋ยวจะมีการ
คือข้ามไปก่อนข้ามไปก่อนครับ
ถ่าย shooting กันใหม่ใช่ไหม
เออ
คือพอถึงฉาก
จำได้ว่าตอนนั้นหน้าพี่เล็กเป็นรอยมือเลย
เรียกว่าโหดเนอะโหดเนอะแสดงว่าแบบพอถ่ายเล่นละครปุ๊บเล่นไม่ได้เห็นอาเปียกเดินมานี่แบบโอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วอย่างเงี้ยเนาะน่ากลัวเมาเมานิดนึงพี่โดนัทแบบมีความรู้สึกอะไรอย่างนี้มั้งไหมคะ
โห เออ เอา
คือตอนแรกทุกคนขู่หมดค่ะว่าอาเปียกดุซึ่งจริงๆอาเปียกก็ดูแบบหน้าหน้าดุนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแต่จริงๆอาเปียกเป็นคนตลกมากแล้วก็ใจดีเวลาถ่ายอาเปียกจะเป็นแบบ
อืม
อธิบายให้เราเข้าใจมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเวลาโดนัทเห็นอาเปียกโดนัทก็รู้สึกกลัวมากเหมือนกันแต่พอเห็นพี่โอโดนัทจะร้องไห้ก่อน
อืม ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันมันรู้สึกแบบ
พอพอพี่โอ พี่โอร้องไห้ไปแล้วเรียบร้อยอย่างเงี้ย
พี่โอเขาจะชอบพี่โอจริงๆเป็นคนที่ช่วยพวกเรามากๆเรื่องแบบเรื่องร้องไห้พี่โอแบบช่วยช่วยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออาเปียกเนี่ยเราก็กลัวอยู่แล้วอะแต่ว่าพอเวลาแบบแค่พี่โอเดินมาเราก็รู้สึกแบบเออมัน
จริงๆพี่ confirm
เหมือนเห็นพี่ชายอะค่ะ
อืม
คืออาเปียกเนี่ยคืออย่างที่น้องพายบอกว่าแค่เดินมาเราก็แบบเฮ้ยหนูร้องก็ได้ ต้องถามตุ้ย คนนี้
ขอสามคำให้เปียกสามคำ
พี่ตุ้ยพี่ตุ้ย
ตุ้ย
โหด หล่อ
โอ้ย
นะ
เออ อ่ะข้างหลังข้างหลังบ้างหมิงหมิงขอสามคำให้เปียก
โหด มันฮา
ไม่
คนนี้บ้างคนนี้บ้างยังไม่ได้ยินเสียงเลยคนนี้บ้างคนนี้บ้างคุณโน้ต
คนนี้บ้าง
แก่ใจดีสปอร์ต
ที่บ้านเรียกว่าเกินสามคำค่ะ <laughs> เฮ้ยโอ้ วันนี้เนี่ยคุณพ่อไม่ได้มาอยู่ตรงนี้เนี่ยโดนเมาส์ขนาดนี้โทรเคลียร์หน่อยซิว่าจริงหรือเปล่า
เออจริงๆแล้วอาเปียกเนี่ยเป็นคนโหดขนาดนี้จริงหรือเปล่าคะพี่โอ
เออโทรสดๆเลยโอ
เดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวลองดู
โทรเลยเหมาะฟ้องเลยฟ้องเลยโดนัทเมาส์ เสียมเสียม
สามคำเมื่อกี้ว่าไงนะมีพูดอะไรกันบ้างนะโหดมีแต่โหดโหดโหด
ใช่
เอ้ยไม่ของผมดูดีโหดหล่อนะ
มีแก่ด้วย
มีคำว่าโหดไงมีคำว่าโหด
ไม่ไม่รู้แหละเราได้ยินสามคำโหดโหดแก่
แต่ เออน้องเจินอันหลังนี่พี่ยังไม่ได้ยินใครพูดเลยนะ
เออ เฮ้ยนี่เนี่ย
นี่ไงนี่
โทรติดยังติดยังครับ
ติดแล้วครับติดแล้วครับฮัลโหล
ติดแล้วค่ะ
ฮัลโหลครับพ่อ
มาละ
ครับ อยู่ไหน อ๋อหลับอยู่หลับอยู่
อุ้ยอุ้ยพ่อหลับ
หลับอยู่
พอดี พอดีมีน้องๆเขาพูดถึง สะดุ้งบ้างไหม
ฮัลโหลลูก
ขอเสียงปรบมือต้อนรับอาเปียกพิสาร ค่ะ
อาเปียคอนเขาแล้วเนี่ยเห็นไหม
อาเปียกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
อ้าว
สวัสดีครับ
เปียกสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อาเปียกมาตัวใครตัวมันเว้ย
สวัสดีครับ
ไปนี่
ฮะ
อาเปียก
เอาตัวรอดไว้ก่อนดิ
อาเปียกเมื่อกี้ตุ้ยเลยโหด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 สามคำเลย
โหดหล่อนะนะ
ฉันนั่งฉันนั่งก่อนนะคะฉันนั่ง
อภัยให้คำที่สอง
เออ
โดนัทบอกเองว่าเฮ้ยหล่อหล่อ
แต่คุณ มนัสนันท์ผมเสียใจมาก ผมได้ยินนินทาผมตลอดเลย
จริงอาเปียกบอกอาเปียกแต่งหน้าด้วยใช้ทูเวย์ใช้รองพื้น
เมื่อกี้คุณจะพูด
อาเปียกนั่งครับพี่โอนั่ง
ครับครับ
โอ้ย
นั่งคุยกันดีกว่านะคะ
สรุปแล้วเวลาเมาเนี่ยอาเปียกได้ยินหมดเลยนะครับ
แต่ว่ายืนดีกว่านะ เอานะ
ที่ยืนไม่ได้ครับพร้อมเตะตลอดเวลาฮะ
อาเปียกครับเป็นไงครับกับการกำกับละครเรื่องนี้นะฮะ
ค่ะ
พูด จากความรู้สึกจริงๆเลยซึ่งผมอยากจะพูดมานานแล้ว ว่าผมภูมิใจในนักแสดงทุกคนตรงนี้มาก ทุกคนเลยครับ ทำให้ผมทำงานเนี่ยได้ดังใจทำให้ผมฝันถึงจุดหมาย และคิดว่างานเรื่องนี้ออกมาเนี่ย ต้องเป็นที่ชื่นชอบของ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะ คุณมนัสนันท์
เออ พี่โดไม่ร้อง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  ไม่ต้องร้องไห้อาเปียกขาแล้วอาเปียกรู้สึกยังไงบ้างคะที่โดน
เรียกใหม่เรียกใหม่
อาเปียกขา
นานแล้วไม่มีคนเรียกอย่างนี้เลย
เรียกคำว่าขาใช่ไหมฮะ
หนูตกใจเกือบร้องไห้
โอเคครับตาม
อ่ะรู้สึกยังไงบ้างคะที่พี่โอเขายึดอำนาจไปอะค่ะจังหวะที่อาเปียกเผลอแต่งหน้าอย่างเงี้ยค่ะ
จังหวะที่อาเปียกกำลังจะเข้าฉากดีไหม
เออ
เดี๋ยวก่อนขอขอเสริมนิดนึงค่ะว่าที่อาเปียกเนี่ยถ้าวันไหนอาเปียกมีเข้าฉากนะคะไม่ว่าตอนกี่โมงอาเปียกจะเป็นคนแรกที่แต่งหน้า
อ้าว ครับ อ
อื
คือแบืบ
ม
ม
พอทุกคนถึงกองเนี่ยเราจะเจออาเปียกนั่งแต่งหน้าอยู่ก่อนอยู่แล้วเพื่อที่จะไปยึดอำนาจพี่โอกลับ
อืม อ๋อโอ้
ไม่ใช่ คือแต่ว่าอาเปียกจะเป็นนี้ตลอดค่ะแล้วก็พอแกแต่งหน้าเสร็จก็จะไปดูบทแล้วก็กำกับพวกเราต่อแล้วบางทีแกก็เล่นไปด้วยกำกับไปด้วยนี่
ครับ อืม
อืม
ก็ผมก็เริ่มที่จะผ่องถ่ายให้กับน้องชายผมแล้ว
น้องชาย ชอบตรงนี้ชอบตรงนี้ค่ะ
ใกล้จะแขวนนวมแล้วครับ
ให้อาเปียกเป็นตัวแทนนะครับฝากถึงละครเรื่องนี้กับคุณผู้ชมช่องสามนิดนึงครับ
เอ่อเป็นละคร เรื่องที่ผมภาคภูมิใจมากและผม ผมคิดว่าละครเรื่องนี้มีจิตวิญญาณแฝงอยู่ในนั้นเยอะ มีคุณค่า มีประโยชน์แล้วก็ไม่ใช่ละครที่รุนแรง หรือว่าละครที่จะต้องตบจูบ ไอ้ที่ผมตบจูบนี่ไม่ใช่อะไรชีวิตผมกดดันมาก ลูก เรียนหนังสือจากอังกฤษเขาจบสองปีที่จบห้าปี นะ กลับไปบ้านเนี่ยผมต้องทำทุกอย่างทำกับข้าวซักผ้ารีดผ้าไม่งั้นโดนเมียตบ
หมดหมดเวลาแล้วครับหมดเวลา เปลี่ยนเรื่อง เปลี่ยนเรื่องดีกว่า ฝากขอให้ฝากละครไม่ได้ฝากลูก
เป็นความอัดอั้นตันใจ
ขอบคุณครับขอบคุณฮะขอบคุณฮะขอบคุณแฟนๆทุกท่านครับโอ้น่าชื่นใจมากตุ้ยตุ้ยตุ้ย ตุ้ย
ไม่ไม่มีไม่มีชื่อเลยตุ้ยตุ้ยตุ้ย นิกครับนิกมานิก
เน็กเออ
อ่านิก อืมก็มีทุกคนนี่นะ
ก็ฝากให้ชมละครกันด้วยนะคะสำหรับยอดรักนักสู้ขอเสียงปรบมือให้กับผู้กำกับและนักแสดงทุกท่านด้วยค่ะ
อ่ะใช่ครับ เย้
ถ้าเราไม่เคยรักก็คงไม่เจ็บอย่างนี้
ผิดที่รับเธอ เข้ามาในใจทำไม
ชั่วโมงแห่งความเหงา เนิ่นนานมากรู้ไหม ต้องทำอย่างไร ไม่ทุกวินาทีคิดถึงเธอ